Quick Review สวัสดีครับวิดีโอนี้พบกับ Zhiyun Crane M2S Combo gimbal ที่รองรับการใช้งานกับหลากหลายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือกล้อง มีขนาดเล็ก พกพาสะดวกน้ำหนักเบา แต่ตัวมอเตอร์มีประสิทธิภาพสูง รองรับการใช้งานสูงสุดกับกล้อง Mirrorless Full Frame มีไฟ LED ในตัวและโหมดการใช้งานเช่นเดียวกับ gimbal รุ่นใหญ่ เดี๋ยวเรามาชมสินค้าภายในกล่องกันครับ Zhiyun Crane M2S ในชุด combo นี้จะมีสิ่งที่แตกต่างจากชุดซิงเกิลคือมีกระเป๋าและแท่นจับสมาร์ทโฟนให้มาด้วย ในชุดอุปกรณ์ประกอบด้วยตัว gimbal Zhiyun Crane M2S คู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้า เพจล็อกสำหรับใช้ติดตั้งกับอุปกรณ์กล้องและสมาร์ทโฟน สาย USB ด้านหนึ่งจะเป็น Type A ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น Type C นะครับ ใช้สำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์และชาร์จพลังงานให้กับตัว gimbal สายเคเบิล UN UCMA D02 ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กล้องที่มีพอร์ต Micro USB แท่นยึดสมาร์ทโฟน แท่นยึดตัวนี้เป็นโลหะ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่จะได้เปรียบเรื่องความแข็งแรงทนทานในการใช้งาน อุปกรณ์เจลสีสำหรับการใช้งานร่วมกับไฟ LED จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีส้ม สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน โดยเจลสีทั้งหมดนี้นะครับเป็นระบบแม่เหล็ก สามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยการติดกับตัวที่ยึดจับ และมาชมรายละเอียดของตัว gimbal Zhiyun Crane M2S กันครับ ขาตั้ง gimbal แบบ tripod ตัววัสดุเป็นพลาสติกนะครับ Zhiyun Crane M2S วัสดุโครงสร้างตัว gimbal เป็นพลาสติก แต่ที่แกน gimbal จะเป็นโลหะนะครับ ที่ด้านหน้าจะมีจอ LED สำหรับควบคุมและแสดงผลการตั้งค่าต่างๆ ด้านล่างจอ LED จะเป็นจอยสติ๊กสำหรับการควบคุมทิศทางของตัว gimbal ด้านล่างจอยสติ๊กจะมีปุ่มสำหรับ Record และปุ่มเมนู ด้านขวาของ gimbal จะมีปุ่ม Record และปุ่มเปลี่ยนโหมดสำหรับการใช้งานโหมดต่างๆ ด้านซ้ายจะเป็นพอร์ต USB Type C สำหรับการเชื่อมต่อพลังงาน และการอัปเดตเฟิร์มแวร์ ด้านบนจะเป็นรูสกรูขนาด3/4 ใช้สำหรับการติดตั้งวิดีโออีกหรืออุปกรณ์เสริมในการบันทึกภาพวิดีโอ ส่วนด้านล่างจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ LED ส่วนด้านหลังจะเป็นปุ่ม trigger และจะมีสวิตช์สำหรับล็อกแกน pan ถัดมาที่แกน gimbal สวิตช์ด้านล่างสุดจะเป็นสวิตช์สำหรับการล็อกแกน roll และจะมีตัวปรับแกน pan อยู่ข้างๆ ที่แกน roll สวิตช์ปรับจะอยู่ด้านหลัง ในส่วนของแกนทิวจะมีสวิตช์ปรับอยู่ 2 ส่วน สวิตช์ปรับแกนทิวในแนว Y จะอยู่ด้านล่าง ส่วนสวิตช์ปรับแกนทิวในแนว X จะอยู่ด้านบน ส่วนสวิตช์ล็อกแกนทิวจะอยู่ที่ด้านหลัง และคุณจะเห็นช่อง USB Type C สำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าของแกนทิวจะเป็นไฟ LED สำหรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ฟิลเตอร์ให้นำตัวฟิลเตอร์ติดตั้งที่ด้านหน้าได้เลย สามารถติดตั้งตัวฟิลเตอร์ได้มากกว่า 1 ตัว ส่วนด้านล่างของ gimbal จะมีสกรูขนาด 3/4 ขนาดมาตรฐานสำหรับการติดตั้งกับขาตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ และยังมีรูสำหรับร้อยสายคล้องมืออีกด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ